ค่ะ วันนี้เข้าสู่รายการยานี่พาไปกินค่ะ วันนี้มีของเล่นใหม่มาให้ชม Hot Cup ค่ะ ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนค่ะ ยานี่ก็แปลกใจเหมือนกัน กินมาม่าอย่างไรไม่ต้องเติมน้ำร้อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่า แต่บอกก่อนว่าอีเห็นกล่องใหญ่ๆโตโมโหลานขนาดเนี้ย ราคา 35 บาทเองนะคะ ซื้อ 3 กระปุก 100 บาทค่ะ ไม่ได้สปอนเซอร์แต่อย่างใด เปิดมาเขาก็จะมีฝา มีฝา มีแบบนี้ ก็ถือว่าแพ็กเกจเขาค่อนข้างดี เขาก็จะมีเครื่องปรุง อันเนี้ยอะไรไม่รู้ว่าแต่ว่ามารีวิวจะบอกว่ารสชาติเนี้ยคือชาบูน้ำดำค่ะ ภายในมี2ชั้น แล้วเขาก็จะมีตัวนี้ ในความคิดยานี่คิดว่ามันเป็นสารทำความร้อนทำให้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนก็ร้อนได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน วิธีการกินนะคะ เราก็ต้องตักตัวนี้ออกมา กินใส่ปากไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวตาย เราก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวช่างกล้องมาซูมใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมี เราก็ใส่น้ำ อันนี้ไม่ใช่น้ำร้อนแต่อย่างใด เป็นน้ำเย็นนะคะ เป็นน้ำเย็น ใส่ลงไปค่ะ ในปริมาณที่เขาบอกไว้ เด็กๆต้องถ้าเกิดจะทำกินยังไงก็ต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ ในปริมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราจะดูถึงความผุดมันค่ะ เอ๊ะ ไม่มีอะไรเกิดกำลังพองแล้วค่ะกำลังพองแล้วค่ะ กำลังพองขึ้นมาแล้วค่ะ ผุดขนาดไหน ว้าว เราก็ใส่ ลืมบอกเราต้องใส่ตัวนี้ลงไปกลับไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็แกะมาม่า ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปในมาม่าอีกทีนึงค่ะ พอไหมคะช่างกล้อง ต้องใส่อีกไหมคะ ใส่อีก เนี่ยดูควันผุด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 เลยอะ แค่เห็นก็หิวแล้วอะยั่วน้ำลายสุดๆ อันนี้ค่ะ ชาบูน้ำดำ อุ้ย <laughs> กินไม่ได้นะคะ เราก็ราดตัวนี้ลงไปเลย ใส่ลงไป มีอะไรก็ใส่ลงไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกไว้ค่ะ อ่ะเขามีอะไรสักอย่างหนึ่งอะมาให้ไม่รู้ว่ามันเป็นสีดำๆอะ ใส่ลงไปใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็เอาทุกอย่างพอควันขึ้นแล้วเห็นไหมคะ เราปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันเราก็ต้องปิดให้แน่นนะ เดี๋ยวสังเกตดีๆ มันจะมี ควันผุดลงมา ผุดขึ้นมาจากตรงนี้ค่ะ แค่เห็นก็หิวแล้วอ่ะโห เหมือนตอนนี้เรานั่งอยู่ในหม้อชาบูเลยอ่ะ นี่นะคะ present Hot Cup สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ อุ๊ยวันนั้นน่ะขุดเหมือนประมาณเราเสียบกาน้ำร้อนเลยค่ะ แค่เห็นก็หิวแล้วอะแต่นอกจากนั้นน่ะระหว่างเรารอให้มันเดือดนะคะเขาก็จะมีวิธีการในการทำแต่ต้องบอกก่อนว่าการที่จะทำเนี่ยถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคะอยากให้ผู้ปกครองอยู่ด้วย เพื่อป้องกันการเกิดน้ำร้อนลวกค่ะเพราะว่ามันจะมีตัวสารที่กันความร้อนทำความร้อนอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมารอสักประมาณกี่นาทีอ๋อประมาณ5 นาทีค่ะช่างกล้องบอก5 4 3 2 1ยังเปิดไม่ได้ค่ะยังไม่ถึง5 นาทีนะคะ โหถ้าเกิดอัดกลิ่นเข้าไปได้นี่ก็คือแบบดีงามพูดเลย ตอนเนี้ย Hot Cup เนี่ยเขาออกมาแค่2รสก็คือรสชาบูน้ำดำตอนนี้3แล้วค่ะเพิ่มมาใหม่แต่ว่าแล้วก็มีตัวหม่าล่าเนาะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสจะมารีวิวเรื่องรสชาติหม่าล่าให้กินแล้วก็แจ่วฮอนด้วยโหดูสิคะพุดพุดวิเหมือนอยู่เกาหลีเลย <laughs> มันจะเดือดหรือยังนะดูเหมือนมีของเล่นใหม่ตื่นเต้น เนี่ยก็คือคนที่ชอบไปเหมือนปิกนิกหรือว่าไม่สะดวกที่จะกินเนี่ยเราสามารถพกตัว Hot Cup เนี่ยไปได้ พูดเลยสปอนเซอร์ต้องเข้ายานี่ เดี๋ยวเรามารอ ก็คือระหว่างรอเนี่ยขอ stop คลิปไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่องรสชาติอีกทีค่ะ แตนมีพ็อปมาใหม่ค่ะถ้าจะกินแค่บะหมี่อย่างเดียวอ่ะมันก็คงไม่สะใจเราจะต้องมี โปรตีนด้วยพูดถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ต้องมีเนื้อสัตว์ โห ที่เราเห็นเนี่ยจะพูดว่าเป็นเห็ดหูหนูหรือเปล่า ดูสิดูสิชาบูน้ำดำ ตอนนี้เหมือนอยู่เกาหลีเลย แต่อันเนี้ยมันเป็นมาม่าก็ต้องเป็นญี่ปุ่นเนาะ จะกินแค่มาม่าอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้ก็ต้องมี เราก็กินไส้กรอกไปด้วย ไปเก็บตามถังขยะมา แต่ชิมน้ำก่อนเนาะ ร้อน ทุกคนคะอย่างโง่เหมือนยานี่นะคะก่อนทานเป่าก่อนมันร้อนมาก อย่าเห็นว่าไม่ได้ใส่น้ำร้อนไม่ร้อนนะคะร้อนจริง ตอนนี้ลิ้นพองแล้ว ชาบูเขาอ่ะมันจะมีเหมือนน้ำเขามันจะมีความหวานหวานหน่อย ลิ้นพองเลยอะตอนนี้ <laughs> เหมาะกับการทานแบบช่วงอากาศเย็นๆตอนนี้แล้วก็ต้องมีใครสักคนมานั่งอยู่ข้างๆยานี้ด้วยนะคะ เส้นมาม่า นุ่มดีอะ
เร็วๆน้ำลายไหลแล้ว
แต่กล้องบอกว่าน้ำลายไหลแล้วค่ะ ขอกินให้อิ่มก่อนได้ปะรีวิวอะ
ไม่ได้
ยังรออีกหลายคน
อืม
อร่อยมากเดี๋ยวกินพร้อมกับไส้กรอกอ่ะ โอเค ขอรีวิวแต่เพียงเท่านี้เอาไว้ถ้าใครมีโอกาสต้องลองไปกินนะคะ Hot Cup ร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย